ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมต่อรูปภาพทำเงิน Truemoney Wallet หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ในคลิปนี้จะทำการถอนเงินให้ดูด้วยนะครับใครสนใจในการหารายได้เสริม Truemoney Wallet หรือว่าเหรียญคริปโตช่องทางอื่นๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะสอนว่าต้องทำอย่างไรในการหารายได้เสริมเข้า Truemoney Wallet ในคลิปนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูทีละขั้นตอนเริ่มต้นว่าต้องเริ่มตรงไหนทำอย่างไรนะครับสำหรับขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการเล่นเกมต่อรูปภาพกันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store การดาวน์โหลดเนี่ยดาวน์โหลดอย่างไรนะครับก็ให้เราเนี่ยพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปนะผมจะมีทั้งรูปและก็ชื่อขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยแต่ว่าถ้าเราดูในคลิปแล้วเนี่ยไม่มีรูปไม่มีชื่อไม่ทันนะครับก็ดูด้านล่างคลิปได้จะมีวิธีการสมัครนะครับจะมีชื่อแอปไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ลิงก์การดาวน์โหลดแอปเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนาะสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งกันได้นะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการเล่นทำเงิน Truemoney Wallet นะครับจากเกมต่อรูปภาพนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยดาวน์โหลดแอปตัวนี้เลยนะครับตามชื่อนะครับแล้วก็ดูรูปให้ตรงนะครับจากนั้นเนี่ยก็กดติดตั้งดาวน์โหลดนะครับลงในเครื่องของเราได้เลยตรงนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยพอเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับหน้าแอปเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับในการใช้งานนะครับก็จะมีเมนูด้านบนซ้ายมือเรียงลงมาด้านล่างขวามือตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของแต่ละเมนูให้ดูว่าแต่ละเมนูเนี่ยคืออะไรใช้งานอย่างไรทำอย่างไรแล้วก็เงินที่เราจะได้รับเข้า wallet เนี่ยมันจะเข้าแบบไหนนะครับเริ่มจากด้านซ้ายบนนะครับตรงนี้จะเป็นตัวเพชรแดงของเรานะสำหรับตรงเพชรเนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการแลกเป็นเงิน True Money Wallet นะครับวิธีการหาเพชรนะครับหนึ่งคือการเล่นเกมต่อรูปภาพสองคือการทำตามภารกิจเกมต่างๆสามคือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนที่เราจะได้รับเพชรแดงตรงนี้มานะครับมีสามวิธีเนาะก็อยู่ที่เราว่าเราจะทำแบบไหนอย่างไรให้ได้รับเพชรเยอะที่สุดและก็เร็วที่สุดสำหรับตัวเรานะครับเราดูจากเพชรตรงนี้นะครับกดเข้าได้นะในส่วนของตัวเพชรเขาก็จะบอกว่าประวัติอัญมณีหรือว่าเพชรตรงนี้เนี่ยเราได้รับจากช่องทางไหนมาบ้างนะครับหนึ่งคือการได้รับจากการเชิญเพื่อนสองคือการเล่นเกมนะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้ให้นะครับผมอ่ะประมาณนี้ต่อมาเรามาดูที่เมนูที่สองนะครับ Withdraw นะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของการใช้เพชรนะครับในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินเข้า True Money Wallet หรือเรียกกันว่าการถอนเงินนะครับการถอนเงินตรงนี้นะครับก็จะเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทนะครับสำหรับของผมนะถ้าเพื่อนๆดาวน์โหลดครั้งแรกสมัครครั้งแรกเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่ สิบ บาท ตัว สิบ บาทเนี่ยมันจะถอนได้เพียงแค่ ห หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ เมื่อเราถอนเงิน สิบ บาทไปแล้ว มันก็จะเริ่มต้นที่ ยี่สิบ นะครับสำหรับ ยี่สิบ บาทนะครับ หลายๆคนจะสงสัยจะคอมเมนต์ถามว่ามันต้องเชิญเพื่อนก่อนไหมจะทำการถอนเงินได้สำหรับตัวแอปนี้นะครับ เมื่อเรามีตัวเพชรตรงนี้ครบตามจำนวนนะครับ หรือตรงหลอดตรงนี้เนี่ยมันขึ้นสีเขียวเต็มหลอดแล้วเนี่ยเราสามารถกดแลกเงินได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปเชิญเพื่อนก่อน ไม่ต้องไปทำภารกิจก่อน ครบปุ๊บเราก็แลกเงินได้เลยนะครับอ่ะยี่สิบ ห้าสิบ สองร้อย ห้าร้อย ไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนนะครับ หนึ่งวันนะครับผมก็ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งในการถอนเงินนะครับ เราจะถอนกี่ครั้งก็ได้อย่างเช่น คุณมียอดคะแนนนะครับ เกิน ห้าร้อย บาทนะครับ อย่างเช่น มี หนึ่งพัน มี สองพัน เราก็สามารถกดแลก ห้าร้อย บาทได้เลย ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งในการแลกนะ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะแลกให้ดูเลยนะครับ ผมมีอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ ผมก็สามารถแลกจำนวน ห้าสิบ เนี่ยได้ สอง รอบ แล้วก็ ยี่สิบ หนึ่ง รอบนะ กดเลือกที่อ่าห้าสิบ บาทก่อน แล้วก็กดถอนได้เลย เพราะว่าผมเคยถอนแล้วนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยถอนเนี่ยก็สามารถดูวิธีการถอนเงินได้นะ ด้านล่างคลิปนะครับ เขาจะให้เรากรอกในส่วนของอ่า True Money Wallet นะครับ แล้วก็กรอกลงไปนะครับ ในส่วนของบัญชีแล้วก็เลขบัญชีนะครับ ในการรับเงินนะครับ ผมได้ทำการถอนรายการ ห้าสิบ บาทไปแล้วทั้งหมด สาม รายการนะครับ แล้วก็ถอนอีกนะครับ ในส่วนของ ยี่สิบ บาทอีก หนึ่ง ครั้งนะครับผม เงินก็จะเข้าภายในนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถถอนได้อีกนะ เพราะว่า ยี่สิบ บาทเนี่ยมันถอนที่ สองพันแปดร้อย เพชรนะครับ ผมมี สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เพชรนั่นเองนะครับ ด้านล่างตรงนี้ถอนไปทั้งหมด สี่ รายการนะครับ รวมเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับผม ตรงนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการนะ เราสามารถกดดูได้เลยว่าตรงนี้เนี่ยเราถอนไปเวลาเท่าไหร่นะครับ สิบห้าจุดสองเก้าจุดสองเจ็ด นะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราก็รอการตรวจสอบยอดเงินก่อนนะครับ โอเคนะครับสำหรับยอดเงินที่เราได้ทำการแลกไปนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทก็ได้รับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อเราได้ทำการแลกเงินไปมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้เลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ได้รับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้คือการถอนเงินนะครับ ผมก็ยังจ่ายเงินเร็วปกติเหมือนเดิมนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยมีการเล่นเพื่อสร้างรายได้ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเล่นในส่วนของเว็บไซต์ Time War นะครับ เราก็สามารถทำการสมัครเข้าไปเล่นได้ในส่วนของเว็บไซต์นี้ การสมัครไม่ยากเลย เป็นการสมัครผ่านตัว Google หรือว่าอีเมลได้เลย ในการใช้งานของ Time War เนี่ยจะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจ ดาวน์โหลดเกม คลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับ ในการรับคะแนนเนาะ สามารถกดเข้าไปทำกันได้นะครับ ต่อมาเป็นตัวที่สามนะครับ ที่เป็นตรงนี้เนี่ยก็คือการเพิ่มตั๋วในการเล่นเกมนะครับ ก็ดูวิดีโอรับ ห้าสิบ ตั๋วนะครับ เล่นเกมรับนะครับ แล้วก็ใช้ฟรีตรงนี้ในการรับตั๋วนะครับ ก็สามารถรับตั๋วตรงนี้เพิ่มได้นะครับ ต่อมาที่เป็นสามขีดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการออกจากระบบนะครับ ไม่ได้มีอะไรเลย รูปจอยเกมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดเกมลงในเครื่องของเรา ในการทำภารกิจรับในส่วนของตัวเพชรนะครับ เราก็กด Play Now นะครับ ในการติดตั้งดาวน์โหลดเกมลงในเครื่องของเราได้เลย ในการรับเพชรแล้วก็เข้าไปเล่นนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ การเชิญเพื่อนเนี่ยเขาจะแบ่งคะแนนเป็น สอง แบบหนึ่งนะครับกดเชิญไปนะครับ กดเชิญตรงนี้นะ แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเพื่อนๆได้เลย จะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ตามความสะดวกความสามารถของเพื่อนๆได้ เมื่อเราแชร์ออกไป มีคนดาวน์โหลด สมัครผ่านลิงก์นะครับสมัครผ่านลิงก์ของเรากรอกรหัสโค้ดของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต้องให้เพื่อนเนี่ยทำคะแนนนะครับ อย่างน้อยให้ได้รับ หนึ่ง เพชรก่อนถึงเราจะได้รับ หนึ่งร้อย เพชรตรงนี้นะครับ เมื่อเพื่อนของเราทำไปแล้วเนี่ยเขาก็จะแบ่งเพิ่มนะครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ของเพื่อนที่เพื่อนได้รับเพชรมานะครับเขาก็จะแบ่งให้เรา สอง ต่อแบบนี้เลยในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของการเล่นเกมต่อรูปภาพนะครับ สังเกตตรงนี้นะจะมีช่องสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ เราก็ต้องต่อนะครับจาก choice สี่ choice นี้ว่าอันไหนมันถูกต้องนะครับ แล้วก็กดต่อไปแบบนี้เลยนะครับ ในการเล่นมีแค่นี้นะครับ ผมเล่นไม่ยากนะครับ เราก็ต่อไปแบบนี้ต่อให้มันถูกต้องนะครับ ผมก็ดูให้ดีว่าอันไหนมันถูกอันไหนมันผิดนะครับ บางรูปเนี่ยมันจะค่อนข้างยากนะครับ ต่อให้ครบ ห้า รูปนะ ต่อให้ครบนะครับอ่ะต่อถูกมันก็จะขึ้นติ๊กถูกนะครับผมอันนี้เราก็กดต่อไปแบบนี้เลย พอเราต่อเสร็จนะครับ เราก็จะได้รับเพชรขึ้นมาแบบนี้เลย รูปแบบการเล่นก็ง่ายๆ แค่นี้นะครับ เก็บสะสมเพชรแล้วก็นำไปแลกเป็นเงิน True Money Wallet นะครับ ใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับ ผมเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอน ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ